สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนลจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวฝนกะพาพี่น้องนะคะ มาชมถนนงามๆ ในกรุงเทพนะคะ อันนี้เป็นถนนในกรุงเทพนะคะ สะพานพระราม 9 พี่น้องนะคะ เรากำลังจะขึ้นสะพานพระราม 9 นะ เป็นทางด่วนกำลังสิขึ้นสะพานพระราม 9 พี่น้อง งามขนาดเด้พี่น้องจ๋านะคะ กำลังก่อสร้างนะคะ ต่อเติมนะคะ ก่อสร้างต่อเติมงามขนาดพี่น้อง เป็นสะพานคู่ขนานพระราม 9 นะคะ ที่ก่อสร้างแล้วก็น่าจะแล้วเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า งามขนาดนะคะ เจริญมากๆ พี่น้อง เจริญอีหลีนะคะ พี่น้องบ้านเฮานะคะ คนไหนที่บอกว่าประเทศไทยไม่เจริญ ประเทศไทยอิจฉาประเทศลาวนะคะ มาดูนะ อยากให้มาเห็นกับตาว่าประเทศไทยเนี่ยเจริญขนาดไหนนะคะ แล้วบ้านเรามีอะไรให้เมืองไทยอิจฉา มีอะไรให้ประเทศไทยเขาอิจฉาบ้างนะคะ เบิ่งความเจริญของบ้านเขาเนี่ย มีแต่เจริญนะคะ มีแต่พัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาไปข้างหน้านะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ อันนี้ก็คือการพัฒนาการก่อสร้างถนนที่มีแต่ความเจริญไปข้างหน้าพี่น้องนะคะ เบิ่งเอาว่าแบบอลังการงานสร้างขนาดใดพี่น้อง งามขนาดพี่น้องจ๋านะคะ ยิ่งใหญ่มากๆ อลังการมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆ พี่น้องนะคะ ดูให้เห็นกับตานะ คนไหนนะคะ บ่าวลาวนะคะ ที่เคยบอกว่าประเทศไทยจน ประเทศไทยบ่รวยคือประเทศลาวนะคะ ประเทศไทย คนไทยอิจฉาคนลาว เบิ่งเอานะคะ ดูเอาว่าเขาเจริญแค่ไหน เบิ่งเอาให้เห็นกับตาเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มื้อนี้สาวฝนจะมาพูดนะคะ สาวฝนจะมาพูดถึงเรื่องคำนะคะ เรื่องคำที่มันลงราคานะคะ ที่ประเทศลาวนะคะ ที่ก่อนหน้านี้นะ ประมาณวันที่ 27 28 อะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ วันที่ 27 28 อะ ที่ว่าราคาคำมันลงราคาหลายๆ นะคะ ราคาทองคำที่ประเทศลาวมันลงราคาแบบจากราคา 49,000 บาทพี่น้องนะคะ ตกเหลืออยู่ประมาณ 42,000 นะคะ ลงมา 6-7 พันเลยนะคะ คนลาวนะคะ คนลาวน่ะคิดว่า รัฐบาลลาวสามารถแก้ไขปัญหาราคาทองคำสูงได้นะคะ แก้ไขราคาทองคำที่สูงให้ลงมาได้นะคะ ก็เลยพากันเอาทองคำพี่น้อง เอาทองคำมาเทขายหมด เพราะกลัวว่าราคาทองคำน่ะจะลดลงมากกว่าเดิมนะคะ บางคนนะคะ บางคนก็ยอมขายขาดทุนเด้พี่น้องนะคะ บางคนก็ได้กำไรนิดหน่อยนะคะ ได้กำไรหน่อยๆ บ่ได้หลายนะคะ จริงๆ แล้วอ่ะ คนไทยหลายคนนะคะ ก็เข้ามาเตือนนะ ช่วงที่ทองคำมันลงแล้วก็คนลาวนะเอาทองคำไปเทขายกันหลายนะคะ ก็มีคนไทยเข้ามาเตือน เข้ามาคอมเมนต์เตือนหลายคนนะคะ บอกว่าราคาทองคำโลกเนี่ยปรับลงนิดเดียวเองนะ ปรับลงแค่ 100 กว่าๆ นะคะ ราคาทองคำของประเทศไทยก็ปรับลงหน่อยๆ นะคะ แต่เป็นหยังราคาทองคำของลาวจึงปรับตัวลงมากผิดปกติ มันแปลกๆ นะ แต่ว่าคนลาวนะคะ คนลาวก็ไม่สนใจนะคะ บอกว่ายังแบบออกมาขายกันแบบแน่นร้านพี่น้อง ออกมาขายกันเยอะมากนะคะ บรรยากาศหน้าร้านทองนี่คือแน่นอะยะพี่น้องจ๋า คือคนลาวเนี่ยเอาทองคำมาเทขายนะคะ ทีนี้พอเอามาขายเบิดแล้วพี่น้องนะคะ เวลาผ่านไปแค่ค่ำคืนเดียวพี่น้อง แค่ค่ำคืนเดียวผ่านไปแค่คืนเดียวแค่นั้นพี่น้องจ๋านะคะ ราคาทองคำปรับโตสูงขึ้น เฮ็ดเอาคนลาวหลายๆ คนนะคะ ที่มาเทขายทองคำน่ะ ปวดใจกันไปตามๆ กันเลยนะคะ นั่นแหละคือแบบไม่เชื่อฟังนะ คล้ายๆ บ่ฟังคำเตือนของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาหวังดีนะคะ คิดว่าเขาอิจฉาเจ้าของนะ อันนี้คือความคิดของคนลาวบางคนอีหลีนะคะ อันที่จริงอะ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนไทยพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าละคนไทยนะ คนไทยเขาจะมีความคิดที่สวนทางกับคนลาวมากนะคะ คนไทยเนี่ย เขาจะมีความคิดที่สวนทางแบบใด คือแบบความคิดเขาน่ะ สมมุติว่าถ้าราคาทองคำในไทยนะคะ ลดลงหลักพันนะคะ หรือว่าลดลงแบบประมาณบ้านเฮาเนาะ 49,000 หรือ 42,000 แบบเนี้ยนะคะ เหมือนที่ทองคำบ้านเฮาเนาะ คนไทยเขาก็จะแบบออกมาซื้อเลยพี่น้อง ถ้าราคาทองคำลดเนี่ย คนไทยเขาจะออกมาซื้อตุนไว้นะคะ ยิ่งลดมากก็ยิ่งจะซื้อตุนมาก แต่ถ้ามื้อใดราคาทองคำพุ่งสูงนะคะ เขาก็จะออกมาเทขายทันทีนะคะ อันนี้ก็คือความคิดของคนไทยนะคะ แล้วก็ไม่มีคำว่าขาดทุนนะคะ คนไทยเขาทำกันแบบนี้นะ แล้วเขาก็ปิดประตูขาดทุนไปเลยพี่น้อง ไม่มีคำว่าขาดทุนนะคะ มีแต่กำไรนะคะ แต่ว่าคนลาวบ้านเฮาเนี่ย ความคิดสวนทางมากๆ เลยพี่น้องนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เวลาทองคำราคาขึ้นแหม ร้านทองน่ะ ต่างร่วมใจกันปิดร้าน เพราะย้านนะคะ ย้านชาวบ้านเอาทองคำมาขาย แล้วก็เขาก็บ่อยากรับซื้อทองคำในราคาสูงพี่น้อง เขาไม่ต้องการรับซื้อทองคำจากชาวบ้านในราคาสูงๆ เขาก็เลยพากันปิดร้านพี่น้องจ๋านะคะ ร้านทองบางร้านนะก็คือตั้งราคาแบบราคาขายออกอะ แต่บ่ตั้งราคารับซื้อเนาะ เขาไม่อยากซื้อของแพงนะ เพราะว่าช่วงที่ราคาทองคำมันมีราคาสูงขึ้น เขาก็บ่รับซื้อเนาะ แบบฉลาดบ่พี่น้องนะคะ นี่คือความฉลาดนะคะ เหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่าจั่งใด เขาเรียกว่าอะไรอะนะ บ้านเฮาเนี่ยเขาเรียกว่าลาวต้มลาว ลาวต้มลาวอีหลีพี่น้องนะคะ บรรดาห้างทอง ห้างร้านทองนะทั้งหลายเนี่ย คือเขาร่วมแรงร่วมใจกันต้มนะคะ ต้มพี่น้อง ต้มคนชาติเดียวกันนะคะ พอๆ กับรัฐบาลเลยเนาะ หลอกกันนะคะ คือแบบ จริงๆ แล้วอะ คนเฮาเนาะ ถ้ามีใครมาเตือนมาอะไรอย่างเงี้ย ก็สมควรแบบ ถ้าแบบคนที่เขามีความรู้เนาะ เขาก็จะฟังนะ ฟังเพื่อนบ้าน ฟังใครๆ เตือน คนไทยเขาก็เตือนนะคะ บอกว่าทองคำแบบมันแปลกๆ เนาะ มันลดลงหลายโพด มันแปลกๆ คนลาวก็บอกว่าอย่ามายุ่ง ว่าซั่น อย่ามายุ่ง บ้านข้อย รัฐบาลบ้านข้อยนะแก้ปัญหาได้แล้ว สุดท้ายแล้วไง สุดท้ายก็ได้แต่เจ็บใจพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ แต่ว่าคนลาวบางคนนะ คนลาวบางคนพี่น้อง ช่วงที่ราคาทองน่ะพุ่งราคาขึ้น คนลาวบางคนกะไปกวดซื้อทองคำพี่น้องจ๋านะคะ ไปกวดซื้อทองคำมาตุนไว้ ช่วงที่ราคาทองคำขึ้นน่ะพี่น้อง จนแบบร้านทองน่ะ ทองน่ะขาดตลาดเลยเด้ กวดซื้อไปเบิดนะคะ แปลกบ่พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือความแปลกของคนลาว ความคิดของคนลาวเนาะ เวลาแบบทองคำขึ้นน่ะ เวลาคำขึ้นราคา ก็ไปซื้อมาไว้ เวลาคำลงก็ไปขายพี่น้อง มันสิได้กำไรจั่งใด มันสิบ่ขาดทุนบ่ แบบนี้มันขาดทุนนะ ตรรกะแปลกๆ เนาะ ตรรกะคนบ้านเฮา มันเป็นแบบนี้จริงๆ นะ คนลาว ตรรกะคนลาวนะคะ งงบ่พี่น้อง แห่กันไปขายไป เพราะได้ข่าวว่าทองคำปรับลดลงราคานะคะ จาก 49,000 เหลือ 42,000 พากันแห่ไปเทขายพี่น้อง พอทองคำราคาขึ้นนะคะ ราคาพุ่งขึ้นพรวด แห่ไปซื้อ ไปกวดซื้อร้านทองพี่น้อง จนว่าทองขาดตลาด ไปกวดซื้อมาไว้ งงบ่ ตรรกะอีหยังนะคะ ทำแบบนี้มันก็ขาดทุน มีแต่สิขาดทุน ซื้อมาตุนไว้เฮ็ดหยัง ราคาทองคำสูงขนาดนั้นนะคะ แปลกจังบ้านเราเนาะ อันนี้แบบงง งงคือกัน สาวฝนก็งง ไม่เหมือนคนไทยนะ ความคิดแตกต่างสวนทางกันมากนะคะ คนไทยไม่อย่างนี้นะ คนไทยทองคำลดเนี่ย คนไทยไปซื้อตุนแล้ว ถ้าทองคำขึ้นเมื่อไหร่ คนไทยก็เอาออกไปขายนะคะ แล้วเขาก็ได้กำไร จั่งใดก็ได้กำไรพี่น้องนะคะ แล้วบ้านเรานี่คือตุนมาไว้เฮ็ดหยังก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ เพื่ออะไร หรือว่ารวย เพื่อความสวยงามบ่นะคะ อันนี้พี่น้องจ๋า จุดตรงนี้นะพี่น้องที่สาวฝนเอามาให้ดูเนี่ยนะคะ จุดตรงนี้ก็คือถนนต่างจังหวัด ถนนบ้านนอกของประเทศไทยพี่น้องจ๋านะคะ ตรงต้นคลิปน่ะ ตอนต้นคลิปนะ สาวฝนเอาถนนของกรุงเทพฯมาให้เบิ่งนะคะ ถนนในเมืองมาให้เบิ่ง และนี่ก็คือถนนต่างจังหวัด เป็นอย่างใดพี่น้องเบิ่งเอานะคะ นี่คือถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยนะคะ แทบสิบ่มีบ้านคนเลยพี่น้อง แต่ว่าถนนลาดยาง เทคอนกรีตนะคะ อันนี้คือลาดยางนะ ไม่ได้เทคอนกรีต แต่ว่าบางที่ก็เทคอนกรีตนะ แต่ว่าตรงนี้คือลาดยางพี่น้อง ลาดยางยาวงามพี่น้อง บ้านคนบ่มีเลย ลาดยางให้ผู้ใดเนาะพี่ ลาดยางให้ใครวิ่งเนี่ยนะคะ งามอีหลี สุดยอดอีหลี ประเทศไทยเจริญทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ นี่คือความเจริญของประเทศไทยนะคะ อันนี้คือถนนบ้านนอกนะ อันนี้คือจังหวัดสระแก้วพี่น้องคะ นี่คือจังหวัดสระแก้ว ถนนบ้านนอก เบิ่งเอาพี่น้อง มีบ้านคนบ่ ไม่มีบ้านคนเลย ข้างทางก็เป็นป่า สองข้างทางนี่ป่านะคะ ป่าทั้งนั้นเลย ป่าหยังนะ ป่าอ้อยนะคะ ป่าอ้อย ป่าต้นยูคานะคะ ไม่มีบ้านคนเลยนะคะ แต่ว่าถนนนี่กริบเลยพี่น้องจ๋า สุดยอดอีหลี ประเทศไทยนี่สุดยอดจริงๆนะคะ ความเจริญนะคะ แล้วไม่ใช่ธรรมดานะ บ่ได้ลาดยางธรรมดาเด้อพี่น้อง มีไฟลายทางด้วย ตอนกลางคืนก็สว่างไสวนะ ไม่ได้มืดนะคะ เบิ่งเอา มาตั้งโดนแล้วยังบ่เห็นบ้านคนเลยพี่น้อง สาวฝนยังบ่เห็นบ้านคนเลย แต่ถนนนี่งามอีหลีพี่น้องจ๋า สองฝั่งทางเป็นไร่เป็นนาเป็นไฮ่เป็นป่าแหมพี่น้องนะคะ เขาก็มี โอ้ งามอีหลี ถนนต่างจังหวัดนะคะ สุดยอดอีหลี ประเทศไทยความเจริญเข้าถึงทุกซอกทุกมุมจริงๆ ทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยนะคะ อันนี้ก็ขอชื่นชมอีหลีพี่น้อง ชื่นชมอีหลี ชื่นชมแบบความพัฒนาของนะคะ ชื่นชมผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้านนะคะ ที่เอาความเจริญเข้ามาถึงบ้านตัวเองนะคะ คลิปนี้สาวฝนก็ขอลากันไปก่อนเด้อพี่น้อง จากกันไปด้วยคลิป ด้วยภาพบรรยากาศถนนงามๆ ถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย เจอกันคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวฝนเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า